ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
กราบเรียนประชาชนที่เคารพ ดิฉัน ศิริกัญญา ตันสกุล ผู้แทนราษฎรของพวกท่าน จากพรรคก้าวไกล พูดกี่ที มันก็ยังเจ็บอยู่ในหัวใจ พูดกี่ที มันก็ยังคับแค้นอยู่ ถึงแม้เดินขึ้นมาบนเวที เห็นหน้าพี่น้องประชาชน เห็นรอยยิ้มบนใบหน้า เหมือนพวกท่านจะคลายกังวลกันได้ แต่ให้พูดคำว่าก้าวไกลกี่ครั้ง มันก็ยังแค้นเข้าไปในหัวใจ เพราะนี่เป็นการถูกยุบพรรคในชีวิตของดิฉัน เป็นครั้งที่สองแล้ว ใครชิน กูไม่ชิน มันเหมือนผู้มีอำนาจในประเทศนี้เนี่ย มันคิดว่าประชาชนคิดเองไม่ได้ ต้องคอยมาบอกว่าควรจะทำยังไง คอยมาบอกเราว่าผู้นำของเราหน้าตาควรจะเป็นแบบไหน คอยมาบอกเราว่าพรรคการเมืองที่ดี มันควรจะต้องเป็นยังไง คอยมาบอกเราว่าเราขีดชะตาชีวิตตัวเองไม่ได้ มันคอยมาบอกเราว่า เราไม่สามารถกำหนดอนาคตของตัวเราเองได้ แต่จริงๆแล้วเรากำหนดเองได้ ใช่ไม่ใช่ อำนาจสูงสุดอยู่ที่เรา ใช่ไม่ใช่ เราต้องขีดชะตาชีวิตของเราเอง ใช่ไม่ใช่ ดังนั้นอย่ายอมให้ใครทำตัว เหมือนเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้รู้ดี มาบอกว่าเราควรจะต้องมีผู้นำแบบไหน มีพรรคการเมืองแบบไหน เราเลือกใครได้ เราเลือกใครไม่ได้ ใช่ไม่ใช่ เราจะต้องเป็นคนบอกพวกมันว่าเราอยากทำอะไร อยากได้ใครแบบไหน เหมือนกับที่พวกเราเลือกพรรคก้าวไกลทั้ง สิบสี่ ล้านเสียงใช่ไม่ใช่ และประชาชนนี่แหละที่จะต้องเป็นคนมาบอก ว่าสสของพรรคก้าวไกลควรจะทำอะไร เพราะคุณคือเจ้านายตัวจริงของเรา วันนี้ถ้าประชาชนบอกให้พวกเราถอย เราก็ถอยให้ถอยไหม บอกให้พวกเราเดินหน้า เราก็จะเดินหน้าให้เราเดินหน้าไหม บอกให้พวกเราสู้ต่อเราจะสู้ต่อไหม มีแต่พวกท่านเท่านั้น ที่จะเป็นคนกำหนด ชะตาชีวิต ของพวกเราเองและจะเป็นคนคอยบอกว่าผู้แทนราษฎรอย่างพวกเราควรจะทำอะไรต่อ แน่นอนว่าท่านได้มอบอำนาจให้กับพวกเรามาแล้ว เมื่อปีที่แล้ว แต่ก็มีคนคอยมาขัดแข้งขัดขวาขัดขาไม่ให้เราได้มีอำนาจในประเทศนี้ใช่ไม่ใช่ แต่จากนี้ต่อไปมันจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้ว วันนี้เราจะแปลความแค้นความเจ็บความโกรธเป็นพลังเพื่อที่จะสู้ต่อใช่ไหม สู้ไม่สู้ เราจะสู้ไปด้วยกันใช่ไหม นี่คืออย่างเดียว ที่จะเป็นตัวคอยบอกส่งเสียงให้ดังไปถึงผู้มีอำนาจว่าใครกันแน่คือผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้นั่นก็คือ ประชาชน มีคนพูดหลายคนแล้วว่ายุบครั้งนี้ถึงแม้ว่าเราจะเสียใจแค่ไหน ให้เราฮึบฮึบเอาไว้เป็นแรง ส่งแรงนี้ไปสู่ พลังในครั้งต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซ่อมซ่อมที่พิษณุโลกก็ต้องซ่อมทั้งพิษณุโลกใช่ไม่ใช่ เลือกตั้งนายกอบจก็ต้องซ่อมทั้งแผ่นดินใช่ไม่ใช่ เพื่อส่งสัญญาณให้ผู้มีอำนาจ ได้รู้ว่า ตอนนี้ ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น ศึกของเรายังอีกยาวไกลอย่าเพิ่งรีบ และวันหนึ่งวันนั้นมันก็จะเป็นวันของเราที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในแผ่นดินนี้ ดิฉันก็คงจะต้องขอ ส่ง เวทีต่อ ไปให้กับคนที่จะคอยมา ปลอบประโลมทุกท่านหลังจากที่ดิฉันได้ปลดปล่อยความเครียดแค้นออกไป นั่นก็คืออาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล